อันนี้ดอกว่านนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าแล้งหน่อยมันก็จะออกแค่สองทิศ <laughs> เพื่อนๆชมสวยงามนะคะ อ่ามันจะออกปีละหนนะคะสำหรับว่านนี้นะคะ ว่านสี่ทิศ เขาบอกว่าถ้ามีไว้จะมีโชคมีลาภนะคะ มีความสุขเอ็มก็เลยได้ อันนี้มันหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าเอ็มไม่ได้ลงดินนะคะ ลงในกระถางก็จะสวยงามและมันจะคุมน้ำคุมอาหารได้ดีกว่าลงในในดินนะคะ เอ่อตอนนี้ว่านสี่ทิศของเราก็เริ่มจะออกดอกแล้ว เอ่อต้นใหม่ก็จะมา อันไหนที่มัน มันออกไปแล้วก็จะตายนะคะ เห็นอันนี้นะคะ ออกไปแล้วก็จะตายไปแล้วก็อันใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชม เอ็มก็จะ เอ็มก็จะปลูกไว้หลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบต้นไม้ชอบชอบชอบดอกไม้นะคะ มันทำช่วยให้เราอ่า มีความสดชื่นมีความสุขนะคะ เช้าๆเราเดินออกมาชมสวนนะคะ เอ็มก็จะมีเยอะนะคะ สำหรับวันนี้พามามาชมว่านสี่ทิศนะคะ หลายปีแล้วล่ะเป็นสิบกว่าปีละ นี่นะคะ ดอกมันจะเป็นสีส้ม แต่มันจะมีหลายสีนะคะ จะมีสีแดง สีส้ม สีขาว แต่เอ็มของเอ็มจะเป็นสีส้มอ่อนนะคะ มันจะคล้ายๆดอกอะไรนะ ภาคเหนือเนาะก็จำไม่ได้ แต่ว่า อายุของเขาจะสั้นนะคะ แค่ประมาณอาทิตย์เดียวเขาก็จะเหี่ยวแล้ว แต่ว่าเราจะพยายามรดน้ำไว้นะคะ พยายามรดน้ำไว้เพื่อให้เขาอยู่ได้นานที่สุดนะคะ เพราะว่าต้นว่านเนี่ยมันจะอ่อน หมายถึงว่า ถ้าเขาออกดอกแล้วต้นเขาก็จะตาย แล้วก็จะเหลือแค่หัวนะคะ มันเหมือนหัวหอมใหญ่เนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนหัวหอมใหญ่แล้วพอมีฝนถึงหน้าเขาหน้าฝนมาหรือว่าหน้าแล้งแต่มีฝนตกเนี่ยเขาก็จะออกมานะคะ เขาก็จะออก เอาตายแล้วลูกสาวอยากเข้ากล้องอีกแล้วตัวนี้ชื่ออดัมตัวนี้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 ชอบอยากมีส่วนร่วม ทุกๆอย่างที่แม่ถ่ายคลิปนะคะ เออเขาเป็นแมวพันธุ์เปลือก แมวเปลือก เขาเป็นแมวพันธุ์เปลือกเขาก็จะอยาก เข้ากล้องทุกครั้งนะคะ นี่ชื่ออดัม ดูสิตัวก็ดำดำแต่เขาจะมีโบพี่อ้อมจะซื้อโบสวยมาให้ เขาจะเฝ้าสวนเขาจะเฝ้าหมาด้วยนะคะแมวตัวนี้ แมวตัวนี้จะเฝ้าหมาด้วยอย่าตามแม่ นี่นะคะ ธรรมชาติบ้านๆของเรานะคะ บ้านสวนของเราจะสวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เอมจะปลูกตะไคร้ไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังขอกำลังใจให้คนทำเรียวหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์จ้า